สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขณะนี้ได้รับแจ้งนะครับมีอุบัติเหตุ บนถนนซอย 6 เหมราชนะครับ ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเป็นรถยนต์อีซูซุ4ประตูสีขาวนะครับ เสียหลักพลิกคว่ำนะครับด้วยตนเองนะครับ ผู้ขับขี่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผู้ขับขี่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเฉียดเสาต้นนี้ไปเลยนะครับเสาไฟแรงสูงนะครับ ผู้ขับขี่บาดเจ็บเล็กน้อยทีแรกได้รับแจ้งว่าติดภายในนะครับ ทีแรกได้รับแจ้งว่าติดภายในตอนนี้พลเมืองดีและพี่ๆกู้ภัยปลวกแดงช่วยนำตัวออกมาแล้วบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับเป็นกำลังใจให้ผู้ ขับขี่เป็นกำลังใจให้เจ้าของรถนะครับผม เหตุเกิดบนถนนซอย 6 เหมราชนะครับซอย 6 เหมราชนะครับหน้าบริษัทเจเทคนะครับหน้าบริษัทเจเทคเลย นะครับเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุสีขาว นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณพี่นะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดเลย นะครับ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับมันเกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจพี่เขานะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องแฟนเพจนะครับพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผมขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัย นะครับ ครับ ด้วยความปลอดภัยด้วยความเป็นห่วงนะครับพี่น้องประชาชนก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผม
นี่ไง
คนละคันเหรอ พี่เจ้าของรถใช่ไหม เอาเรารถจานเต๋าล่ะ เต๋าผมเอารถมาครับเต๋ากลับขับรถเต๋าครับ เอา รถเต๋ามาตอนไหนเนี่ย
ครับสวัสดีครับ